การทำนายดวงประจำวันเกิดตามศาสตร์ของจักรธาตุเพื่อให้คุณเข้าใจจังหวะพลังจักรวาลและนำไปปรับใช้ได้จริงทั้งในชีวิตประจำวันบ้านพลังงานภายในของจิตส่วนคำทำนายเพิ่มเติมของแต่ละวันให้ท่านเข้าไปเลือกดูเพิ่มเติมได้ในโปรไฟล์เลยนะครับและหากท่านไหนอยากทราบฐานดวงอัปเดตใหม่ๆก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านดีมีพลังจักรวาลไว้เลยนะครับ วันพุธกลางวันเป็นธาตุไม้ใหญ่ เป็นคนวางแผนดีมีชั้นเชิง ภาพรวมของชีวิตอยู่ในโหมดดวงของการวางแผนจัดระเบียบชีวิตใหม่เหมาะกับการลดเพื่อเพิ่ม เรื่องการงานเด่นด้านออกแบบสร้างระบบแล้วก็วางคอนเซ็ปต์ เรื่องงานการเงิน ประหยัดเป็นหลักแต่อาจจะลงทุนกับของใช้ระยะยาว เรื่องความรักความสัมพันธ์เติบโตช้าแต่มั่นคง ดนตรีบำบัดของคนที่เกิดวันพุธกลางวันผมจะใส่ไว้ในที่ช่องข้อความนะครับ บ้านกับพลังงานเสริม ให้เติมไม้กระถางใบเขียววางไว้ทิศตะวันออก ทิศที่เสริมดวงในช่วงนี้ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อัญมณีเสริมดวงช่วงนี้ได้แก่มรกตกับคาร์เนเลียน นะครับ